ผจญภัยในถ้ำน้ำแข็ง ฟังดูเจ๋งใช่ไหมล่ะ แต่บอกเลยมันคือฝันร้ายชัดๆ อุณหภูมิติดลบสุดขั้ว ลมพัดแรงจนแทบปลิว แถมพื้นก็ลื่นเป็นน้ำแข็งอีกต่างหาก ไหวหรือเปล่า เสียงใครบางคนถามมา ฉันพยักหน้าตอบทั้งที่ฟันแทบกระทบกัน ไปต่อได้ เราเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ น้ำแข็งเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างแปลกตา สวยจนน่ากลัว ทันใดนั้นเอง พื้นน้ำแข็งก็เริ่มแตก ระวัง ฉันตะโกนสุดเสียง แต่สายไปแล้ว เพื่อนคนหนึ่งร่วงลงไปในรอยแตก ช่วยด้วย เสียงเขาแผ่วเบา ฉันรีบคว้าเชือกโยนลงไปให้ เขาเกาะเชือกไว้แน่น เราช่วยกันดึงเขาขึ้นมาได้สำเร็จ เกือบไปแล้วไหมล่ะ ฉันพูดพลางถอนหายใจ บทเรียนวันนี้ถ้ำน้ำแข็งสวยก็จริง แต่ต้องเตรียมตัวให้พร้อม อุปกรณ์ต้องดี สติก็ต้องมี เพราะทุกย่างก้าวคือความเสี่ยง ถ้าไม่พร้อม อย่าเสี่ยงเลย